เสียงลมพัดผ่านป่าสาปมรณะ ใบไม้ไหวเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับจ้องคุณอยู่ เกียรติผู้กล้าที่กล้าเข้าป่า ต้องเผชิญกับอสูรสยองและวิญญาณที่ยังหลงเหลือ หัวใจมือมาที่ถูกตราประทับกำลังเรียกหาใครสักคนที่จะเข้าไปท้าทายมัน แต่ใครจะรอดออกมาได้ และป่าสาปมรณะจะปล่อยให้ใครหนีไปง่ายๆจริงหรือ คืนนี้ คุณกล้าพอที่จะตามเกียรติเข้าไปในความมืดของป่า หรือคุณจะปล่อยให้ความสยองค้างอยู่แค่ในเรื่องเล่า กดติดตาม และเข้ามาพิสูจน์ความหลอนด้วยตัวคุณเอง ลมเย็นพัดวูบผ่านต้นไม้สูง ใบไม้ไหวกราวราวกับเสียงกระซิบแผ่ว ความเงียบงันปกคลุมทั่วทั้งป่า มีเพียงเสียงก้าวเท้าของเกียรติที่ดังสะท้อนอยู่ในหัวใจ เขามาเพียงลำพัง เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับป่าสาปมรณะ ตำนานเล่าว่า ใครก็ตามที่ย่างกรายเข้ามาจะไม่มีวันได้กลับออกไป ยิ่งเดินลึกเข้าไป กลิ่นอับชื้นเหมือนซากเน่าโชยมาแต่จมูก เกียรติหยุดนิ่งทันที หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เงาดำพาดผ่านสายตา รวดเร็วเกินกว่าจะเป็นสัตว์ป่า เสียงหอบหายใจหนักๆดังขึ้นจากความมืด เหมือนบางสิ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ ดวงตาคู่หนึ่งทอประกายสีแดงฉาน ปรากฏขึ้นกลางความมืด ร่างสูงใหญ่เคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า เสียงกระดูกเสียดสีกันดังกรอบแกรบ เกียรติถอยหลังอย่างระแวดระวัง แต่พื้นใต้ฝ่าเท้ากลับยอบลงเหมือนเหยียบหลุมโคลน เขาเหลือบมองลงไป และพบว่ามันไม่ใช่โคลน แต่มันคือกองแขนขาแห้งกรัง ของผู้ที่เคยหลงเข้ามาในป่าแห่งนี้ เกียรติแทบกลั้นเสียงกรีดร้อง เหงื่อเย็นไหลอาบทั่วร่าง เบื้องหน้าคือเงาร่างหมู่หมา เบื้องล่างคือซากศพนับไม่ถ้วน และเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังขึ้นรอบด้านพร้อมกัน เจ้าคือรายต่อไป เกียรติยืนนิ่ง เสียงหัวใจเต้นทีรัวจนแทบกลบเสียงอื่น แต่กระซิบแปลกๆรอบตัวกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมาจากทุกทิศทาง ใกล้เสียจนแทบสัมผัสได้ที่ข้างหู สายตาของเขาจับจ้องไปยังเงาร่างนั้น ร่างสูงใหญ่ยืดตรง ผิวหนังฉีกขาดเป็นริ้ว เผยให้เห็นเนื้อเยื่อที่ยังคงขยับตัวได้เอง เล็บยาวแหลมคมสะท้อนแสงจันทร์ มันลากผ่านลำต้นไม้จนเกิดเสียงขูดแสบหู ดังยาวนาน เหมือนจงใจท้าทาย เกียรติพยายามก้าวถอย แต่ทุกย่างก้าวกลับย่ำลงบนกระดูกแหลกละเอียด เสียงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า เหมือนย้ำเตือนว่าไม่มีทางถอยหนี ดวงตาสีแดงฉานขยับเข้ามาใกล้ขึ้น ลมหายใจร้อนเผาของมันกระทบผิวหน้า เกียรติยกมีดบพระในมือขึ้นอย่างสั่นเทา แต่แรงกดดันมหาศาลกลับทำให้แขนแทบยกไม่ขึ้น ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นจากความมืด ไม่ใช่เสียงของสัตว์ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่มันคือเสียงนับสิบนับร้อยที่ประสานกันอย่างทรมาน ต้นไม้รอบด้านไหวสถาน รากไม้โผล่พ้นพื้นดินราวกับมือที่พยายามจะคว้าจับ เงามืดเริ่มโอบล้อมเข้ามา และเกียรติรู้ทันทีว่า สิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่เพียงอสูรตนเดียว แต่คือการตื่นขึ้นของบางสิ่ง ที่ถูกผนึกไว้ในป่าสาปมรณะนี้มาเนิ่นนาน เกียรติกลืนน้ำลายฝืดคอ มือที่กำพร้ายังสั่นไม่หยุด เขาพยายามรวบรวมสติ แต่ดวงตาสีแดงที่จ้องตรงมานั้น กลับทำให้ความกลัวทะลักล้นจนแทบหายใจไม่ออก อสูรร่างมหึมาก้าวเข้ามา พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว เสียงโครงกระดูกเสียดสีกันดังลั่น กลิ่นสาบเน่าแรงขึ้นจนแทบอาเจียน เกียรติยกพระฟาดเต็มแรง เสียงโลหะกระทบเนื้อเน่าเปื่อยดังชัว แต่กลับไม่สร้างบาดแผลแม้แต่น้อย มีเพียงของเหลวสีดำไหลซึมออกมา ส่งกลิ่นคาวเหม็นคลุ้งยิ่งกว่าเดิม อสูรเงยหน้าหัวเราะต่ำๆ เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนก้องในสมอง จนเกียรติแทบเสียสติ ต้นไม้รอบข้างสั่นไหวราวกับตอบสนองเสียงนั้น ทันใดนั้น เงาร่างเล็กนับสิบผุดขึ้นจากพื้น ซากคนที่แห้งกรังค่อยๆขยับตัว กระดูกกรอบแกรบดังขึ้นพร้อมกัน พวกมันคือลูกสมุน ที่ถูกปลุกขึ้นมาโดยอสูรตนนี้ เกียรติถอยหลังจนชนเข้ากับลำต้นไม้ใหญ่ เหงื่อเย็นชุ่มหลัง เสียงลมหายใจที่สลับกับหัวใจที่เต้นรัว เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ถูกเมฆหนาทึบบดบัง แสงจันทร์ดับวูบ ทุกอย่างตกสู่ความมืดมิด เสียงกระซิบพร้อมกันนับร้อยดังขึ้น ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ เงาดำทั้งหมดพุ่งเข้าหาเกียรติในคราวเดียว เกียรติฟันพระใส่เงาดำเบื้องหน้า เสียงกระดูกแตกดังเป้า ร่างหนึ่งร่วงลงแต่ทันใดก็ลุกขึ้นใหม่ ดวงตาว้าว่างเรืองแสงจางๆ เหมือนถูกควบคุมด้วยพลังบางอย่าง เขาหอบหายใจแรง เหงื่อผสมกับกลิ่นเลือดและซากศพ ทำให้ลำคอขมปร่า มือทั้งสองเปื้อนของเหลวสีดำเหนียวหนืด ที่ยังเดือดพล่านราวกับมีชีวิต อสูรร่างมหึมาไม่รีบร้อน มันยืนมองเกียรติจากระยะไกล เหมือนนักล่าที่ปล่อยเหยื่อดิ้นรน ให้จมอยู่ในฝันร้ายที่มันสร้างขึ้น เสียงฝีเท้ารอบตัวดังกรอบแกรบ เกียรติเหวี่ยงพระไปอีกด้าน ศีรษะหนึ่งหลุดกระเด็น แต่ร่างนั้นกลับยังเดินเข้ามา พร้อมเสียงกระดูกเสียดสีที่ทำให้ขนลุก หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น สายตาเริ่มพร่ามัวเพราะความหวาดกลัว แต่สัญชาตญาณนักล่ายังคงตื่น เขากัดฟันกรอดพุ่งตัวฝ่าเงามืด วิ่งสุดแรงไปตามช่องว่างแคบๆระหว่างต้นไม้ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อนตามหลัง กิ่งไม้เกี่ยวแขนเกี่ยวขา เหมือนพยายามรั้งเขาไว้ ทุกฝีก้าวคือการต่อสู้กับความตาย เกียรติพุ่งทะลุพงน้ำหนา ก่อนจะสะดุดล้มลงอย่างแรง เขาเงยหน้าขึ้น และสิ่งที่เห็นตรงหน้า ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เบื้องหน้าคือศาลหินโบราณ เต็มไปด้วยอักษรประหลาดที่ส่องแสงสีแดงฉาน และตรงกลาง มีบางสิ่งกำลังเต้นเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจขนาดมหึมาที่ยังคงมีชีวิตเกียรติจ้องไปที่ศาลหินตรงหน้า อักษรประหลาดบนแท่นเรืองแสงวาบ สว่างขึ้นทุกครั้งที่หัวใจยักย้ายเต้นตุบๆ เสียงนั้นก้องสะท้อนรอบป่า เหมือนกลองเรียกสิ่งชั่วร้ายให้ตื่นขึ้นมา เขาขนลุกซู่ ลมหายใจติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดหายไป เกียรติพยายามถอยแต่กลับถูกแรงบางอย่างรั้งไว้ เท้าของเขายึดติดกับพื้นดินอย่างประหลาด เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังมาจากในหัว ภาพซ้อนปรากฏตรงหน้า เขาเห็นเงามนุษย์นับร้อยนับพัน ถูกบีบอัดลงไปในหัวใจยักษ์ใหญ่นั้น ทุกวิญญาณกรีดร้องดิ้นรนและถูกกักขังตลอดกาล เกียรติกัดฟันแน่น หัวใจสั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา ทันใดนั้นสารหินก็แยกออก รากไม้หนาปานงูเลื้อยพันรอบหัวใจ แล้วค่อยๆคคลายตัวออก เหมือนกำลังปลดผนึก พื้นดินสะเทือน ต้นไม้โบราณโค่นลงทีละต้น ลมแรงหอบกลิ่นเน่ากระคลุ้งไปทั่ว และเสียงฝีเท้าหนักหน่วงของอสูรก็ดังใกล้เข้ามา ดวงตาสีแดงฉานคู่เดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่ไม่กี่ก้าวตรงหน้าเกียรติ มันเงยหน้าหัวเราะต่ำๆ ก่อนเอื้อมกรงเล็บไปแตะหัวใจมิมา เลือดสีดำพุ่งออกมาเป็นสาย กระเซ็นเปรอะทั่วสารหิน เกียรติตัวแข็งทื่อ ในเสี้ยววินาที เขารู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ต่อหน้า ต้นกำเนิดอสูรสยอง เกียรติมองตาค้าง เมื่อเห็นอสูรยกหัวใจมิมาออกจากแท่นหิน เส้นเลือดสีดำแตกกระจาย เลื้อยเกาะพันตามแขนขาและลำตัวของมัน เสียงหัวใจเต้นก้องสะท้อน ดังกว่าเสียงฟ้าผ่า ทุกการเต้นทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ต้นไม้โบราณรอบด้านแห้งตายราวกับถูกดูดพลัง เกียรติพยายามก้าวถอย แต่แรงกดดันรอบกายหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนภูเขาทั้งลูกทับลงบนบ่า หูอื้อจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไร นอกจากเสียงหัวใจที่เต้นอย่างบ้าคลั่ง ร่างอสูรเริ่มแปรเปลี่ยน ผิวเน่าเปื่อยกลับงอกเนื้อใหม่สีคล้ำ เส้นเลือดหนาเต้นตุบๆอยู่ภายนอก ใบหน้าบิดเบี้ยวแยกออกเป็นสองสามชั้น ดวงตานับสิบลืมขึ้นพร้อมกัน จ้องมองเกียรติราวกับเหยื่อเพียงรายเดียว เสียงกรีดร้องนับพันดังจากหัวใจ ดังประสานกับเสียงคำรามต่ำของอสูร ก้องสะเทือนจนป่าแทบแตกเป็นเสียง เกียรติสั่นสะท้านทั้งร่าง เขากัดฟันแน่น คว้าพระในมือไว้สุดแรง ความคิดเดียวที่ยังพอเหลืออยู่ในหัวคือ ต้องหาทางหยุดหัวใจต้องสาปนี้ให้ได้ ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดลงกลางป่าอย่างรุนแรง เปลวไฟลุกไหม้กิ่งไม้รอบด้าน เผยให้เห็นสัญลักษณ์บนสารหินที่ส่องสว่างขึ้น เหมือนมีพลังบางอย่าง รอคอยให้ถูกปลุก เกียรติเบิกตากว้าง แสงจากสัญลักษณ์บนสารหินแผ่กระจาย เป็นลวดลายเรืองแสงทอดยาวไปตามพื้นดิน เชื่อมตรงเข้าสู่หัวใจมิมาที่อสูรกำลังผสานร่าง เสียงกรีดร้องของวิญญาณในหัวใจดังสะท้อน กลบเสียงฟ้าคำรามทั้งหมด เกียรติรับรู้ได้ทันที สารหินนี้ไม่ใช่เพียงแท่นบูชา แต่มันคือตราประทับ ที่คอยผนึกหัวใจต้องสาปเอาไว้ มือของเขาสั่นระริก แต่ลึกๆก็เกิดประกายแห่งความหวัง เขาก้าวเข้าใกล้สัญลักษณ์บนแท่นหิน และทันทีที่ปลายนิ้วแตะสัมผัส ความร้อนวาบก็แผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกาย เหมือนมีบางสิ่งไหลเข้าสู่เส้นเลือด ภาพนิมิตพระเลือนผุดขึ้นในหัว เป็นภาพชายชราผู้หนึ่ง ยืนถือพระเช่นเดียวกับเขา กำลังสลักอักษรเหล่านี้ลงบนหิน และเสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นในความคิดของเกียรติ ตราประทับนี้คือกุญแจแห่งการทำลาย เกียรติสะดุ้ง หันไปมองอสูรที่กำลังแปรเปลี่ยนร่างอย่างสมบูรณ์ ร่างกายของมันขยายใหญ่กว่าต้นไม้สูง กล้ามเนื้อสีคล้ำสั่นกระเพื่อม เลือดดำไหลย้อยจากปากและดวงตา มันคำรามก้อง เสียงสะท้อนกระแทกสารหินจนแทบแตกเป็นเสียง แรงลมพัดกรรโชก ดวงตานับสิบหันมาจ้องเขาในคราวเดียว เกียรติบีบพร้าแน่น และในเสี้ยววินาทีนั้น ลวดลายบนคมพร้าก็เรืองแสงขึ้นเอง เหมือนตอบสนองต่อพลังจากสารหิน ทันใดนั้น เสียงกระซิบจากวิญญาณนับพันดังขึ้นพร้อมกัน เจ้าคือผู้สืบทอดจงปิดผนึกหัวใจนี้เสีย เกียรติยกพร้าที่ส่องแสงขึ้นสูง แสงสีแดงผสมขาวพุ่งวาบออกมา เหมือนเปลวไฟที่แผดเผาความมืดรอบกาย ต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งกลับฟื้นใบเขียวในชั่วพริบตา อสูรคำรามลั่น ก้าวเท้าเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง พื้นดินแตกร้าวตามแรงกดมหาศาล ดวงตานับสิบกระพริบถี่ แต่ละดวงฉายแววแห่งความเกลียดชัง เกียรติสูดหายใจลึก เสียงหัวใจของตนเองดังแข่งกับเสียงหัวใจต้องสาป เขาก้าวไปข้างหน้า ร่างสั่นแต่ดวงตากลับแน่วแน่ อสูรฟาดกรงเล็บใส่ แรงมหาศาลจนต้นไม้ใหญ่แหลกละเอียด แต่เกียรติกระโดดหลบได้หวุดหวิด คมพร้าในมือกรีดฟันกลางอากาศ แสงจากคมมีดกระแทกใส่ผิวเนื้อสูร เสียงกรีดร้องแสบแก้วหูดังสะท้อน ผิวคล้ำของมันแตกออก เผยให้เห็นเส้นเลือดสีดำที่ดิ้นราวกับงู เลือดสาดกระเซ็นตกใส่พื้น ซึ่งทันทีที่หยดลง พื้นดินก็ไม่เป็นรอยดำ เกียรติหอบหายใจ มือที่จับพร้าเจ็บแปลบ แต่เขาเห็นแล้วว่าพลังตราประทับ คือสิ่งเดียวที่สามารถทำร้ายสูรได้จริง ทันใดนั้น หัวใจมือมาก็เต้นแรงขึ้นอีก แรงสั่นสะเทือนจนสารหินแทบแตก อสูรแหงนหน้าคำราม แล้ววิญญาณนับร้อยก็ผุดออกจากหัวใจ ทะยานเข้าสู่ร่างมันทีละดวง ร่างของอสูรใหญ่ขึ้นอีก กล้ามเนื้อมหึมาขยายจนท้องฟ้ามืดมิด เกียรติถอยหลัง เหงื่อเย็นชุ่มกาย เขารู้ทันทีว่า สิ่งที่กำลังเผชิญหน้า ไม่ใช่อสูรตนเดิมอีกต่อไป แต่คือร่างแท้ของต้นกำเนิดอสูรสยอง เสียงคำรามสะเทือนป่า คลื่นแรงสั่นสะเทือนพัดกระแทกใส่เกียรติ จนร่างแทบปลิวกระแทกกับลำต้นไม้ใหญ่ เขาฝืนลุกขึ้นเลือดไหลซิบที่มุมปาก ดวงตายังไม่ยอมละจากอสูร มันสูงตระหง่าน เงาร่างบดบังแสงจันทร์จนมืดมิด แขนยาวมือหมาสองข้างกางออก ปลายนิ้วกลายเป็นกรงเล็บแหลมยาวราวหอก พร้อมเสียงลมหายใจร้อนจัดที่พ่นออกมาเป็นควันสีดำ เกียรติวิ่งพุ่งไปข้างหน้า พร้าในมือส่องแสงวาบ ทุกก้าวของเขาสั่นสะเทือนด้วยแรงศรัทธา เสียงกระซิบจากวิญญาณผนึกยังดังอยู่ในหัว จงฟันมันด้วยแสงแห่งตราประทับ กรงเล็บมหึมากวาดลงมา เกียรติกระโดดหลบหวุดหวิดก่อนฟันพระใส่ข้อมืออสูรเต็มแรง เสียงแตกดังสนั่น เส้นเลือดสีดำกระจายออกมาเป็นฝอย อสูรแผดร้องก้องกังวาน จนพื้นป่าแตกเป็นหลุมลึก แรงระเบิดซัดเกียรติปลิวกระแทกหิน โลกหมุนวนรอบตัว เขาหอบหายใจแรง มือยังจับพระแน่นไม่ยอมปล่อย อสูรก้าวเข้ามาอีกครั้ง ทุกก้าวคือแรงกดทับมหาศาล ต้นไม้รอบด้านหักโค่นลงทีละต้น เกียรติยกพระขึ้นสูง และแสงจากคมมีดก็สว่างจ้า จนความมืดถอยห่างไปชั่วขณะ ดวงตานับสิบของอสูรรีลง มันคำรามต่ำอย่างเกรี้ยวกราด ก่อนจะพุ่งเข้าหาเกียรติด้วยความเร็วเหนือคาด เกียรติสูดหายใจเฮือกสุดท้าย ก้าวขึ้นไปเผชิญหน้าโดยไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียว อสูรพุ่งเข้าหาเกียรติ แรงมหาศาลจนลมพัดแรงสั่นสะเทือนรอบป่า เกียรติยกพระขึ้นสูง แสงสีแดงขาวพุ่งวาบ สะท้อนกับสายฝนที่ตกโปรยปราย เสียงกระทบดังสนั่น พระกระแทกกรงเล็บสูร ทั้งแรงและความร้อนแผ่ซ่าน ร่างของอสูรสั่นสะท้าน ดวงตานับสิบเบิกกว้าง เหมือนตกใจต่อแสงแห่งตราประทับ เกียรติถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ในหัวใจกลับแน่วแน่ เขายื่นพระไปยังหัวใจมือมาที่ผสานกับร่างอสูร และในขณะนั้นเสียงวิญญาณจากหัวใจต้องสาปก้องขึ้น จงทำลายมันเพื่ออิสระของเรา เกียรติสูดลมหายใจลึก รวมพลังทั้งหมดไว้ที่ปลายพระ ฟันพระเข้าใส่หัวใจอย่างเต็มแรง แสงสีแดงจ้าพุ่งออกจากคม สายเลือดดำและวิญญาณนับร้อยถูกดึงออกจากร่างอสูร อสูรคำรามก้อง แรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นป่าร้าว ต้นไม้ใหญ่ล้มโค่น แต่พระของเกียรติยังคงเรืองแสง แรงบีบจากอสูรถูกสกัดไว้ไม่ให้เข้าใกล้ ทันใดนั้น หัวใจมือหมาระเบิดวาบ พลังดำแตกกระจาย ร่างของอสูรค่อยๆละลายหายไป เสียงกรีดร้องของมันผสมกับเสียงลมหายใจของวิญญาณ ค่อยๆเงียบลง จนป่าเต็มไปด้วยความสงบที่เยือกเย็น เกียรติหอบหายใจ ร่างเปื้อนเลือดและโคลน แต่สายตายังคงจับจ้องศาลหิน ลวดลายสัญลักษณ์สว่างจางๆ ราวกับกล่าวขอบคุณที่ถูกปลุกให้ทำหน้าที่ของตนสำเร็จ ความมืดของป่าสาปมรณะ ค่อยๆจางลง และในความสงบที่กลับคืน เกียรติรู้ว่า เขาได้เป็นผู้พิทักษ์ป่าและตราประทับแห่งนี้แล้ว เกียรติยืนอยู่กลางป่าสงบ สายฝนโปรยปรายช้าๆ แต่ความรู้สึกเยือกเย็นยังคงแผ่ซ่าน ใบไม้ไหวเบาเหมือนกระซิบเตือน และรากไม้บางต้นก็เหมือนขยับตัวใต้ดิน เขาเดินไปยังศาลหิน มองลวดลายสัญลักษณ์ที่สว่างจางๆ หัวใจยังเต้นแรง และบางอย่างยังคงกระซิบอยู่ในความคิด เจ้าผู้กล้ายังไม่จบเพียงเท่านี้ เกียรติสะดุ้ง เหงื่อเย็นซึมทั่วร่าง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากความมืด แต่เมื่อเขาหันไปไม่มีใครอยู่ เพียงแค่รอยเท้าสีดำวับวาวปรากฏบนพื้นโคลน และลมเย็นพัดผ่าน ทำให้ใบไม้ไหวสถานราวกับสิ่งมีชีวิตกำลังจ้องมอง เขารู้ว่า หัวใจมือหมาถูกทำลายไปแล้ว แต่วิญญาณบางส่วนของอสูรยังคงหลงเหลือ และป่าสาปมรณะ ยังไม่พร้อมจะปล่อยใครออกไปอย่างง่ายดาย เกียรติเงยหน้ามองฟ้า สายฟ้าที่ฟาดกลางป่าเมื่อคืน จางลงเหลือเพียงเมฆหม่น และในความเงียบสงบ เขารู้ นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองครั้งต่อไป ใบไม้ไหวเบาเหมือนเสียงโห่ร้าแผ่วๆจากความมืด เสียงลมพัดผ่านป่าสาปมรณะ กระซิบเบาๆราวกับมีใครอยู่ใกล้ เจ้าคือผู้กล้าหรือผู้ตกเป็นเหยื่อคนต่อไป เกียรติยืนตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นซึมทั่วร่าง แต่สายตายังคงจับจ้องความมืดรอบตัว ใบไม้ไหว และเงาดำเล็กๆเคลื่อนอยู่ไกลๆ แต่เมื่อเขาหันไปไม่มีใครอยู่ หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนเตือนว่า ป่าสาปมรณะยังไม่สิ้นฤทธิ์ อสูรที่ถูกผนึกยังหลงเหลือบางส่วน และใครก็ตามที่กล้าเข้าไป จะไม่มีวันออกมาอย่างง่ายดาย เสียงฝีเท้าหนักเบา ก้องอยู่รอบตัวเกียรติ และกระซิบสุดท้าย คืนนี้อาจเป็นคืนของเจ้า จบแต่ความสยองยังคงอยู่ และป่าสาปมรณะ รอคอยผู้กล้าที่จะท้าทายมันต่อไป ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้สูง ใบไม้ไหวกราวราวกับกระซิบเบาๆ ความมืดปกคลุมป่าสาปมรณะ เกียรติยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาจับจ้องทุกเงามืดรอบตัว เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อนรอบป่า ไม่ใช่เสียงของสัตว์ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในหัวใจต้องสาป เขายกพระขึ้น แสงสีแดงผสมขาวพุ่งวาบออกจากคม สะท้อนกับสายฝนและความมืดรอบกาย ทุกก้าวคือการต่อสู้กับสิ่งที่เหนือจินตนาการ อสูรยักษ์ย้ายก้าวเข้ามา พื้นดินสั่นสะเทือนตามแรงก้าว กรงเล็บแหลมคมฟาดลง เกียรติหลบหวุดหวิด แต่หัวใจเขารู้ นี่คือการปะทะครั้งสุดท้าย เขาฟันพระใส่หัวใจมือมาที่ผนึกวิญญาณอสูร แสงพุ่งวาบ เลือดดำและวิญญาณนับร้อยถูกดึงออกจากร่าง อสูรคำรามก้อง แรงสั่นสะเทือนแทบทำลายป่า สุดท้าย หัวใจมือหมาระเบิดวาบ ร่างอสูรค่อยๆละลายหายไป ป่าสาปมรณะเงียบสงบ แต่บางสิ่งยังหลงเหลือ บางสิ่งที่ยังรอคอย ใบไม้ไหว เงามืดเคลื่อนอยู่ใกล้ และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น คืนนี้อาจเป็นคืนของเจ้า ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้สูง ใบไม้ไหวเหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบา ความมืดปกคลุมป่าสาปมรณะ เกียรติยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาจับจ้องทุกเงามืดรอบตัว เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อน ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงวิญญาณที่ถูกขังในหัวใจต้องสาป เขายกพระขึ้น แสงสีแดงผสมขาวพุ่งวาบออกจากคม สะท้อนกับสายฝน และความมืดรอบกาย อสูรยักษ์ย้ายก้าวเข้ามา พื้นดินสั่นสะเทือน กรงเล็บแหลมฟาดลง เกียรติหลบหวุดหวิด แต่หัวใจเขารู้ นี่คือการปะทะครั้งสุดท้าย เขาฟันพระใส่หัวใจมือมาที่ผนึกวิญญาณอสูร แสงพุ่งวาบ เลือดดำและวิญญาณนับร้อยถูกดึงออกจากร่าง อสูรคำรามก้อง แรงสั่นสะเทือนแทบทำลายป่า หัวใจมือมาระเบิดวาบ ร่างอสูรค่อยๆละลายหายไป ป่าสาปมรณะเงียบสงบ แต่บางสิ่งยังหลงเหลือ รอคอย ใบไม้ไหว เงามืดเคลื่อนอยู่ใกล้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น คืนนี้อาจเป็นคืนของเจ้า จบแต่ความสยองยังไม่จบ ความมืดของป่าสาปมรณะ ไม่ได้หายไปทั้งหมด เพียงแต่สงบลงชั่วขณะ เกียรติยืนหอบหายใจ ร่างเปื้อนเลือดและโคลน แต่สายตายังคงจับจ้องความมืดรอบตัว ใบไม้ไหวราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ เขาเดินไปยังศาลหินอีกครั้ง ลวดลายสัญลักษณ์เรืองแสงอ่อนๆ เหมือนกำลังเตือนบางอย่าง ทันใดนั้น ลมเย็นพัดแรงขึ้น เสียงหัวใจดังตุบๆดังจากใต้พื้นดิน ไม่ใช่ของเกียรติ แต่เป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ยังหลงเหลือจากหัวใจอสูร เกียรติสะดุ้ง รู้สึกได้ว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ แต่เมื่อเขาหันไป ไม่พบใคร เพียงแค่รอยเท้าสีดำวับวาวปรากฏบนพื้นโคลน เหมือนกำลังคืบคลานเข้าหาเขา เกียรติรู้ทันที ป่าสาปมรณะ ยังไม่ปล่อยใครออกไปง่ายๆ และคืนนี้ อาจเป็นเพียงคืนแรกของความสยองที่แท้จริง ความมืดของป่าสาปมรณะยังคงกดดัน แม้ร่างอสูรตนใหญ่จะหายไปแล้ว แต่บางสิ่งยังหลงเหลือ บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ บางสิ่งที่ยังคอยจ้องเขาอยู่ เกียรติเดินช้าๆผ่านต้นไม้สูง ทุกฝีก้าวเหมือนถูกจับจ้อง รากไม้ขยับเล็กน้อยราวกับมีชีวิต และเสียงลมพัดคล้ายคำกระซิบแผ่วเบา ทันใดนั้น หมอกหนาแผ่คลุมพื้นดิน เงาดำเล็กๆปรากฏขึ้นรอบตัวเขา ดวงตาสีแดงจางๆส่องแสงในความมืด และเสียงโห่ร้องเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง เกียรติยกพระแน่น แต่เมื่อก้าวเข้าไปใกล้เงาดำ สิ่งนั้นกลับหายวับไป ทิ้งเพียงเสียงลมหายใจเย็นเยือกในอากาศ เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่อสูรตนเดิม นี่คือวิญญาณลูกสมุนที่ยังคงหลงเหลือจากหัวใจต้องสาป และพวกมันกำลังรอให้เขาพลาด หมอกหนาเคลื่อนตัวเหมือนน้ำ และเงาดำเริ่มรวมตัวกันเป็นร่างมนุษย์สูงใหญ่ ดวงตาสีแดงฉานส่องประกายโหดร้าย พร้อมเสียงคำรามต่ำ ที่ทำให้หัวใจเกียรติแทบหยุดเต้น เกียรติรู้ว่า เขาจะไม่สามารถหนีได้อีกแล้ว และคืนนี้ คือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอีกครั้ง เกียรติยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ร่างเงาดำสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ หมอกหนาทึบปกคลุมรอบตัว ทุกก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นเบาๆ เขายกพระขึ้น แสงสีแดงจากคมพระส่องสว่างท่ามกลางความมืด แต่เมื่อฟันใส่เงาดำ มันกลับแตกออกเป็นเงาร่างเล็กนับสิบ พุ่งเข้าหาเกียรติพร้อมกัน เกียรติถอยหลัง แต่ทุกก้าวถูกกักไว้ด้วยรากไม้ที่ขยับเหมือนมือมืด เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังรอบตัว ลมพัดแรงจนใบไม้สั่นสะเทือน และความเย็นเยือกจนชวนขนลุก เขากัดฟัน รวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่ปลายพระ ฟันพระใส่เงาร่างเล็ก แสงสีแดงพุ่งวาบ เงาดำแตกกระจายเป็นฝอย แต่ทันใดนั้นมันกลับรวมตัวใหม่เร็วกว่าเดิม เกียรติรู้ว่า วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้ถูกทำลายง่ายๆ เขาต้องหาทางใช้ตราประทับศักดิ์สิทธิ์บนศาลหิน เพื่อผนึกพลังของพวกมัน ก่อนที่มันจะล้อมรอบและทำให้เขาตกเป็นเหยื่อ ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง หมอกหนาพุ่งเข้าหาเกียรติ และเสียงหัวใจต้องสาบดังตุบๆ เตือนให้เขารีบตัดสินใจ เพราะคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายของเขาในป่าสาปมรณะ เกียรติหอบหายใจแรง สายตาจับจ้องลวดลายสัญลักษณ์บนศาลหิน มือที่ถือพระเริ่มสั่นแต่ความตั้งใจชัดเจน เขารู้ว่าพลังตราประทับคือกุญแจเดียวที่จะเอาชนะวิญญาณเหล่านี้ แสงสีแดงขาวจากคมพระส่องลงไปบนลวดลาย ลวดลายบนศาลหินสว่างวาบ สายลมพัดแรง หมอกหนาพัดถอยเหมือนถูกแรงบางอย่างผลักออก วิญญาณลูกสมุนทั้งหลายรวมตัวเป็นร่างเงาดำสูงใหญ่ มันคำรามต่ำกำลังจะพุ่งเข้าหา แต่ทันใดนั้น แสงจากตราประทับพุ่งวาบเข้าใส่ กระแทกแรงพุ่งผ่านร่างวิญญาณ เสียงกรีดร้องก้องสะท้อน ร่างเงาดำแตกออกเป็นฝอยวิญญาณ ถูกดูดกลับเข้าสู่หัวใจต้องสาบบนศาลหิน แรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นป่าร้าว แต่เกียรติยืนมั่น ยังคงจับพระแน่นไม่ปล่อย วิญญาณบางส่วนพยายามหลบหนี แต่ตราประทับเรืองแสงสว่างจับพวกมันไว้ พลังจากศาลหินและพระรวมเป็นหนึ่ง ดึงวิญญาณกลับเข้าผนึกอีกครั้ง ร่างเงาดำทั้งหมดค่อยๆยุบลง เสียงกรีดร้องจางหาย และความมืดของป่าสาปมรณะค่อยๆคืนสู่ความสงบ เกียรติหอบหายใจ ร่างเปื้อนเลือดและโคลน แต่สายตายังคงจับจ้องศาลหิน รู้ว่าตราประทับยังทำงาน และยังคงรอคอยผู้กล้าที่จะท้าทายมันต่อไป เกียรติหายใจแรง สายตาจับจ้องศาลหิน ความมืดของป่าสาปมรณะค่อยๆจางลง หมอกบางเริ่มสลาย และเสียงกรีดร้องของวิญญาณเงียบไป เขาค่อยๆก้าวออกจากศาลหิน พื้นดินยังสั่นเล็กน้อยใต้ฝ่าเท้า ใบไม้ไหวเบาเหมือนกระซิบเตือน ราวกับป่ากำลังจับตาเขาอยู่ ทันใดนั้น รากไม้หนึ่งขยับตัวอย่างผิดปกติ และเงาดำเล็กๆพุ่งขึ้นจากพื้นดิน ไม่ใช่ลูกสมุนที่เพิ่งถูกผนึก แต่เป็นเงาดำขนาดเล็ก ดวงตาสีแดงฉานจ้องเขาอย่างเจ้าเล่ห์ เกียรติสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เสียงลมพัดแรงจนใบไม้กระทบกัน และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากความมืด เจ้าคิดว่าจะรอดไปง่ายๆใช่หรือไม่ เกียรติกำพร้านั่น สายตายังคงจับจ้องความมืดรอบตัว แต่ความรู้สึกเยือกเย็นทำให้เขารู้ทันทีว่า ป่าสาปมรณะ ยังไม่ยอมให้ใครออกไปอย่างปลอดภัย รอยเท้าสีดำปรากฏบนพื้นโคลน เคลื่อนเข้าหาเขาอย่างช้าๆ และหมอกหนาก็ค่อยๆล้อมรอบตัวเขาอีกครั้ง คืนนี้ ความสยอง เพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง เกียรติยืนตัวแข็ง สายตาจับจ้องร่างเงาดำเล็กๆที่กำลังล้อมเขา ดวงตาสีแดงฉานของมันเรืองแสงอ่อนๆ เหมือนซ่อนความฉลาดและความโหดร้ายเอาไว้ หมอกหนาคลุ้มรอบตัว เสียงลมพัดกระทบใบไม้ดังกรอบกราบ หัวใจของเขาเต้นแรง ทุกฝีก้าวเหมือนถูกแรงลึกลับจับไว้ไม่ให้หนี เงาดำเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าหาเกียรติ แต่เขารีบยกพระ แสงสีแดงจากคมพระพุ่งวาบ ตัดผ่านหมอกและความมืด แต่ทันใดนั้น เงาดำแตกออกเป็นร่างเล็กๆหลายร่าง พุ่งเข้าทำร้ายเกียรติพร้อมกัน เกียรติถอยหลังหลบ แต่ร่างหนึ่งฟาดเข้าที่แขนของเขา เจ็บปวดแสบไปถึงกระดูก เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่แค่ลูกสมุนทั่วไป มันฉลาดและรวดเร็ว และอาจจะมากกว่าที่เขาเคยเผชิญมา เกียรติรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่ปลายพระ คิดถึงลวดลายตราประทับบนศาลหิน เขายกพระสูง แสงพุ่งวาบเข้าหาเงาดำทั้งหมด หมอกหนาพัดถอย และร่างเล็กๆถูกดูดเข้าสู่แสงสีแดงฉายจากพระ แต่ทันใด เสียงหัวใจบางอย่างดังตุบๆ อยู่ลึกลงใต้พื้นดิน เหมือนมีสิ่งใหญ่กำลังตื่นจากความมืด เกียรติรู้ทันที ป่าสาปมรณะยังไม่จบ และความสยองกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เกียรติหอบหายใจแรง สายตายังคงจับจ้องความมืดของป่าสาปมรณะ ร่างเงาดำและวิญญาณลูกสมุนทั้งหมดค่อยๆเงียบลง หมอกหนาเริ่มจาง และความมืดก็คลี่คลายไปทีละน้อย เขาค่อยๆเดินกลับไปยังศาลหิน ลวดลายตราประทับสว่างอ่อนๆ เหมือนกำลังกล่าวขอบคุณ และเตือนว่าพลังแห่งป่าสาปมรณะยังคงอยู่ เกียรติก้มลงสัมผัสแท่นหิน รู้สึกถึงแรงพลังที่สงบ หัวใจมือมาที่เคยผนึกวิญญาณสยอง ตอนนี้ถูกตราประทับไว้เรียบร้อย เขาหันกลับไปมองป่าด้านหลัง แม้ทุกอย่างดูสงบ แต่สายตาของเขายังจับจ้องความมืด รากไม้บางต้นยังขยับเบาๆ และเงาดำเล็กๆเคลื่อนไหวในความมืด เกียรติถอนหายใจ รู้ว่าครั้งนี้เขารอดมาได้ แต่ป่าสาปมรณะยังคงเป็นปริศนา รอคอยผู้กล้าที่จะท้าทายมันต่อไป เขาก้าวออกจากป่า สายลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ไหวเบาเหมือนเสียงกระซิบจากวิญญาณที่ปลอดภัยแล้ว ป่าสาปมรณะกลับคืนความสงบ แต่เรื่องราวของมัน ยังคงหลอนอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป